หวานเจี๊ยบ ต่ายชุติมา โพสต์คลิป ทิมพิธา นั่งดูการแสดงลูกสาวด้วยกัน ล่าสุดทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับฟินกันไปอีกหลังจากที่นักแสดงสาวชื่อดัง ต่ายชุติมา ได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักของทิมพิธาขณะที่กำลังนั่งชมการแสดงของลูกสาว อย่างภูมิใจซึ่งจะเห็นว่ายิ้มตลอด คุณแม่ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ยิ้มหน่อยลูกกบพร้อมกับติดแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่พิมพิธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่พิมลิ้มเจริญรัตน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แน่นอนว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิเช่ นาฬิกาเหมือนดูซีรีส์จีน รักนี้เธอมอบให้ อยู่เลยค่ะ พระนางเลิกกันไปแต่กลับมาเลี้ยงลูกด้วยกัน ต่างคนต่างไม่มีใครเท่ากับยังรักกันอยู่วันเวลาทำให้คุณโตขึ้นถามใจตัวเองดูนะคะชีวิตคนเรามันสั้น เริ่มต้นใหม่ก่อนจะสายไปเป็นต้น